สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันหยุดนะคะ วันนี้ใครหยุดงานกันบ้าง วันนี้ใครได้ไปทำบุญที่ไหนกันบ้าง ก็มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะจ๊ะ ไปทำบุญที่ไหนกันวันนี้วันพระ เป็นพระใหญ่ด้วยอ่ะเราจะมา ต่อกันด้วย ความรู้สึกของเขาเมื่อไม่มีเราเคียงข้าง เขาจะรู้สึกอย่างไร คนที่จะดูคลิปนี้ได้ก็อาจจะเป็นคนที่เลิกกันไปแล้ว ที่ห่างกันไปแล้ว ที่ไม่ได้ส่งข้อความหากันแล้วหรือโกรธกันอยู่ก็ได้ ก็ตามได้ทั้งนั้นได้ทั้งนั้นเป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไปไปส่องจิตส่องใจส่องความรู้สึกเขาหน่อยนะจ๊ะเหมือนเป็นการอยากเราก็อยากรู้แหละว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยบางทีเขาก็ไม่พูดเนาะบางทีเขาเป็นคนอ่านยาก อ่านยากไม่ถามอะไรไม่ตอบถามอะไรไม่พูด อาจจะเป็นเราก็ได้นะจ๊ะอ่ะมากันที่ พฤษภดินพฤษภกันมังกรขอดูสถานการณ์ของคนที่คุณรักก่อนชีวิตเขาเป็นยังไง เขาสบายดีไหมคนที่คุณรักเนี่ย ชีวิตเขา รู้สึกเป็นอย่างไรบ้างในชีวิต โอ้ เพื่อนเยอะนะคนคนนี้คนที่คุณไปดีลด้วยเนี่ย ค่อนข้างมีเพื่อนเยอะชอบการเดินทาง มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเป็น The Empress เลยโอ้ชีวิตดีอยู่นะ ชีวิตเขาค่อนข้างดีอยู่คนนี้ การงานดีเป็นคนจิตใจดีนะคะ ถามว่าเกิดการเริ่มต้นกับการทำงานความรู้สึกใหม่ๆ เป็นคนชอบก็สูญเสียเฮฮาเหมือนกันมีเพื่อนเยอะแยะเลย พยายามเดินออกไปจากความรู้สึก อะไรก็ตามที่อยู่ตรงไหนแล้วทำให้เป็นทุกข์ค่ะเขาก็รู้สึกเสียใจผิดหวังในความรักมาเหมือนกันนะห้าถ้วย ความเสียดาย ความเสียใจ ความผิดหวัง ความเศร้าใจก็มีอยู่ให้เห็นอยู่ในความรักครั้งก่อน หรืออาจจะเป็นรักกับคุณก็ได้ พยายามลืมค่ะ พยายามเดินไปข้างหน้าและลืม นะเขาอาจจะเกิดการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของเขา ชีวิตเขาค่อนข้างดีอยู่ ในด้านความรักอาจจะเสียใจ ในด้านความรักอาจจะไม่ดี แต่ตัวตนของเขาเป็นไพ่ที่ดี Empress เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่คนเข้าหาเยอะ เป็นคนใจบุญ เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีกับคนอื่นนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แบบนี้เนี่ยเผลอๆเป็นคุณนายชี้นิ้วสั่งเลยไพ่แบบนี้นะจ๊ะ แต่ว่าชีวิตเขาก็เกิดความยุ่งยากลำบากใจหลาย ๆ เรื่อง หรือคนคนนี้เป็นคนขยันในการทำงานเนาะ มุ่งมั่นกับการทำงาน เป็นคนตั้งเป้าหมายสำหรับชีวิตค่ะ เขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องรักเป็นเรื่องหลัก เขาอาจจะโฟกัสเรื่องอื่น การวางแผนสำหรับชีวิต บางคนเขาก็บางทีมีรักไหมก็มี ถ้ามีก็ได้ ไม่มีก็ได้ เหมือนอาจจะเจอประสบการณ์ เรียนรู้เติบโตศึกษา ประสบการณ์ที่ผ่านมาแล้วเอามาปรับใช้กับตัวเขาเอง บางคนเจอประสบการณ์ที่ย่ำแย่มา แต่ก็ไม่ได้เคยเอามาปรับ เอามาเปลี่ยน เอามาคิดนะคะ แต่คนคนนี้เขาคิด คนคนนี้เขาเอาประสบการณ์ที่ผ่านมา เอาชีวิตที่ผ่านมาเป็น เป็นการปรับเปลี่ยนทางอารมณ์และความรู้สึก อาจจะไม่โฟกัสกับใครอีกแล้วอาจจะไม่ วิ่งตามใครอีกแล้วอาจจะเคยวิ่งตามหรือเคยไขว่คว้าหาความรักมาก่อนแต่ในเมื่อถ้าความรักมันไม่สมหวังเขาก็เลยไปมุ่งเน้นหนึ่งการทำงานชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่เขามุ่งหวัง มันเป็นความรู้สึกของเขาที่ว่า ชีวิตไม่รุ่งเรื่องของความรักอะคนคนนี้ <laughs> ประสบความสำเร็จในด้านอื่นๆนะคนนี้แต่ความรักส่วนใหญ่ มีรักเยอะแต่ล้มเหลวหรือจริงๆมีรักเข้ามาเยอะหมายถึงว่าคนมาชอบเยอะแต่ก็ไม่ได้โฟกัสแต่พอจะรักใครสักคน ก็เรียบร้อยก็แป๊กอะไรอย่างเงี้ยแห้วตลอด อารมณ์นี้ เป็นนักสู้ ชีวิต The Chariot ชอบเดินทาง ชอบเดินทางอยู่กับที่ไม่ได้ชอบหาอะไรตื่นเต้นแปลกใหม่ เจอปัญหาเจออุปสรรคก็เป็นนักสู้ตลอดนะคะคนคนนี้ถือว่าไพ่แบบนี้ถือว่าดีทีเดียวนะคะเป็นคนดื้อๆรั้นๆหน่อยนะคะ เขามีพลังแห่งความมุ่งมั่นในตัวเองสูง ชีวิตเขาเนี่ยแบบไม่ท้อไม่ถอยง่ายๆอาจจะเหนื่อยบ้างท้อแต่ก็ไม่เคยถอยค่ะ ลักษณะของเขาคิดว่าเส้นทางที่เขาเดินหรือชีวิตของเขานั้นอีกยาวไกลในเรื่องของความมุ่งมั่นหาความมั่นคงให้กับตัวเองหรือถ้ามันไม่มีรักที่ดีก็ไม่เอาก็ได้ ถ้ามีแล้วไม่ดีก็ไม่เอาถ้ามาแล้วไม่โอเคสำหรับเขามาตอบโจทย์ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการหรือเขาต้องไปวิ่งตามความรักเขาไม่อยากรู้สึกเหนื่อยแบบนั้นอีกแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่เหนื่อยสิ่งที่เขาจะทำคือพยายามมุ่งไปสู่จุดหมายปลายทางที่วางไว้ค่ะ ใช่จุดหมายปลายทางคือความมั่นคง นะโอเคไหม อ่ะ เรามาดูกันว่าในความนี่คือชีวิตของเขานะในความรู้สึกของเขาเมื่อมามีเราอยู่เคียงข้างค่ะ เขาจะรู้สึกอย่างไรกับเราเด่นพฤษภกันย์มังกรเราไม่มีเราเคียงข้างแล้วเนี่ย ก็โอ้โหสี่เหรียญสี่ถ้วยก็เหนื่อยก็เซ็งก็เบื่อ แต่เบื่อเป็นพักๆค่ะคนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีเซนส์มี sixth sense ดี ชีวิตวนเวียนกับสิ่งเดิมๆชีวิตเมื่อไม่มีคุณเหรอเขาก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะ รู้สึกถึงการขาดการเติมเต็มคนคนนี้เป็นคนโหยหาความรักอยู่นะ โหยหาความรักแล้วก็เซนซิทีฟเรื่องของความรักอยู่นะเพียงแต่เขาอาจจะไม่แสดงออกมาค่ะ ไม่ได้แสดงออกมาถึงความรู้สึกไม่ได้แสดงออกมาถึงความรักหรือความต้องการแต่จริงๆในใจลึกๆมีความต้องการค่ะ ชอบคนเอาใจนะเป็นคนรักใครรักจริง ความรู้สึกของเขาที่ไม่มีคนเคียงข้าง ก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ ขาดความหวังขาดกำลังใจขาดการเติมเต็มในเรื่องของความรัก แต่เขาก็ปรับได้นะบางวันเป็นหนักบางวันเป็นน้อย บางวันเป็นหนักบางวันเป็นน้อย คือเขาคิดว่าชีวิตของคนเราทุกๆคนอ่ะมีปัญหาหมดเขามองคือเขาเป็นคนที่ซ้ายขวาซ้ายจัดขวาจัดมองตรงกลางไม่ค่อยเป็นแต่เขาพยายามมองตรงกลาง เขารู้ตัวการที่เขาจะย่างเดินทุกก้าว การที่เขาจะทำอะไรทุกครั้งเนี่ย เขาคิดค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็รู้แหละว่าในความรักของคนมีรักมีโลภมีโกรธมีหลง มีความรู้สึกที่ต้องการปรารถนาแต่เขาพยายามเดินสายกลางพยายามเหนี่ยวรั้งตัวเองเหนี่ยวรั้งจิตใจของตัวเอง ผ่านอะไรผ่านโลกมาเยอะนะคะ ก็รู้สึกถึงความจริงๆเขายังเก็บกอดความรู้สึกนั้นไว้ในก้นบึ้งของหัวใจคุณอยู่เลย เราไม่มีคุณเขาเหงาไหมใช่มีความเหงาเป็นเจ้าเรือนมีความเหงาอยู่ตรงนี้ คนเหมือนคนคนหนึ่งที่โหยหาความรักมากๆอ่ะคือคนคนนี้ดูเหมือนไม่ต้องการไม่ได้อยากได้แต่จริงๆจิตใจเขาไม่หรอกเขาอยากได้เขาต้องการโหยหาโหยหาแต่ถ้าเขาเป็นคนที่ถ้าสิ่งที่เขาต้องการแล้วมันไม่ได้เขาก็สามารถตัดได้เช่นเดียวกัน เขาไม่อยู่จมอยู่กับอะไรนานๆเขาไม่เจ็บนานๆเขาเรียกว่ารักแรงเกลียดแรงแล้วก็ไม่เจ็บอะไรนานๆคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนธาตุน้ำธาตุลม น้ำลม กรกฎ นะ ถ้าเขาอยากบอกความในใจกับคุณค่ะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณที่เขาไม่เคยพูดไม่เคยเอ่ยไม่เคยเรียกร้องแต่ความรู้สึกในใจที่เขาอยากบอกคุณ ถ้าเขาบอกได้เขาอยากบอกว่าอะไร Queen of Cup เขาอยากบอกว่า จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากออกไปจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ ใช่ จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากออกไปจากความสัมพันธ์นี้จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไป แต่ เพราะตัวคุณไม่ทำอะไรไหม เพราะตัวคุณเป็นคนเงียบนิ่งเฉยไม่แสดงออกถึงความรักความรู้สึกไม่แสดงอะไรเขาเห็นเลยมันเป็นที่หงุดหงิดหัวใจยิ่งหนักค่ะ เป็นความรู้สึกว่า จะอยากได้อะไรก็ไม่พูดนะจะรักไหมจะไม่รักหรือจะรักหรือจะเอายังไงกับความสัมพันธ์เขาไม่ชอบทนอยู่กับความอึดอัดค่ะ ความรักของคุณอาจจะเป็นความรักที่แบบเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต่างคนต่างรู้กันไม่พูดจะรู้ไหมจ๊ะ ก็เป็นความรู้สึกของคุณเป็นคนแบบนั้นอะดินเป็นคนพฤษภกันมังกรเป็นคนนิ่งๆสุขุมคิดช้าไม่พูดเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกเหมือนคนเย็นชาหรือบางทีคุณคิดของคุณเองคิดอยู่คนเดียวแล้วไม่ได้บอกใครเขา นะเขาอาจจะบอกว่าถ้าคุณแสดงออกไม่เฉยชาไม่เย็นชาแสดงออกให้เขาได้เกิดความเชื่อมั่นในความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้เดินออกไปก็ได้ ถ้าเขาเชื่อมั่นในความรักที่คุณมีถ้าเขาเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ เขาก็ความสัมพันธ์นี้ก็คงไม่จบลงแบบนี้จบไม่สวยเหมือนกันนะ มันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ความรู้สึกที่แท้จริงมันคงไม่พังพินาศถล่มทลายไปแบบนี้เลย มันเป็นยังเป็นความรู้สึกที่ก่อนที่มันจะพังพินาศถล่มทลายลงไปอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ทนมาก่อนเป็นความรู้สึกที่ปรับตัวมาก่อนเป็นความรู้สึกที่อยู่ได้กับอารมณ์นี้แต่มันมีเหตุบางเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ถล่มทลายเนี่ยดูสิไอ้ทำไมถึง ถล่มทลายลงมาแบบนี้ ในเมื่อทนได้มาตั้งนาน ทำไมมันถล่มทลายไม่มีชิ้นดีเลย ทำไม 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 เพราะคุณดู ไม่จริงจังเพราะคุณดูไม่จริงใจหรือเพราะเขาไปรู้ไปเห็นในการกระทำบางสิ่งบางอย่างของคุณค่ะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์ขาดสะบั้นหลุดบึ๋งออกไปเลย วางเส้นสุดท้ายแล้ว มันเป็นความรู้สึกของ ไม่รู้จะอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะในเมื่อถ้าอยู่แล้วไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้มอบความรักให้แก่กันไม่ได้สนใจกันไม่ได้คุยกันด้วยมั้งแทบจะไม่ได้คุยกันเลยห่างกันอีกต่างหาก เขาเลยไม่อยากจะตกอยู่นะมันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ขาดบึงเขาอาจจะไปเห็นคุณทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาไปเห็นอะไร ถ้าเขาฝากบอก ไม่ใช่เขาหลังจากนี้เขาจะ take action อะไรไหม เขาจะ take action อะไรไหมคะ สิ่งที่เขาจะทำให้คุณเห็นคือการไปโฟกัสกับครอบครัวค่ะการไปโฟกัสกับครอบครัวไปโฟกัสกับสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขามีเขาจะตัดสินใจตัดใจออกไปจากความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะทำให้คุณเห็นว่าเขาตัวเขาเองก็สวยนะก็หล่อนะ ฉันก็มีดีนะ ฉันก็มีคนมาชอบนะฉันก็เก่งนะฉันมีความครบเครื่องเหมือนกันนะ ถ้าคุณไม่ชอบฉันไม่แสดงออกไม่ได้อยากจะได้ เขาก็ไม่ได้อยากจะยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เหมือนว่าเขาก็มีดีอะ ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชายก็ได้นะคะเขาก็มีดีของเขาค่ะ เสน่ห์เขาก็มีความสามารถเขาก็มีหน้าที่การงานเขาก็มีเขาคิดว่าเขาพึ่งพาตัวเขาเองได้เขามั่นใจในตัวเขาเองอยู่ระดับหนึ่งทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าการที่ต้องอยู่ในความสัมพันธ์กับใครแล้วเหมือนเป็นตัวเลือกแล้วเหมือนเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจน เขาเป็นคนชอบความชัดเจน ถ้าเหมือนไม่ชัดเจนมาตรงนี้แล้วดูกักกัก ดู ดูเหมือนจะทิ้งจะรักก็ไม่รักจะเลิกก็ไม่เลิกอ่ะดูกักกักเขาเรียกกักกักไว้อ่ะ บางคนก็ไม่ได้ใส่ใจกันเลยแต่ก็ไม่ได้บอกเลิกซึ่งเขาไม่ชอบอะไรที่มันคลุมเครือคาราคาซัง นั่นแหละเขาก็เลยตัดสินใจซะ คุณตัดสินใจไม่ได้เพราะคุณอาจจะมีความชาญฉลาดในการกักกักอะไรก็ตามแต่เขาไม่เขาสามารถตัดออกไปได้โดยที่ฉันเป็นอิสระในตัวฉัน ฉันไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครเพราะคุณเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลหรือว่าไม่ได้ทำให้เขามีความสุขอ่ะ มันหมดความแคร์กันละมั้ง เพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงนั้นมันไม่ได้มีคุณค่าให้จดจำมันไม่ได้มีคุณค่าให้ตราตรึงหรือเปล่าเด่นพฤษภกันย์มังกรเอ้ย ใช่ไหม เดี๋ยวนะ ประมาณนั้น อารมณ์ของคุณแบบ อารมณ์ของเขาเองเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้อยากพูดตรงๆแล้วถามในไพ่เนี่ยเขาอยากไปไหมเขาอยากจบไหมเขาอยากเลิกไหมไม่ โอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ